สีน้ำเงินจะทำได้ไหมหนอ
เที่ยว และขอบคุณก็ก็ดีงามแล้วก็อำนาจจากท่านก็มีน้ำใจ และก็ขอบคุณไปที่นายก
ธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่ชนะเลิศได้แก่เรือเทพโกศลขอเรียนเชิญเรือเทพโกศลขึ้นรับถ้วยพระราชทานขอเรียนเชิญบนเวทีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมเรือเทพโกศลนะคะรับถ้วยพระราชทานโดยท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางแตนนะคะเรือก็เป็นคณะกรรมการจัดการของกลุ่มเรือเทพโกศลสองนะคะ
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านนายกบุญเรือนมีคงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแตนนะคะมอบเงินรางวัลให้
อีกครั้งนะครับ หลายกล้องครับเชิญครับ
อันนี้เป็นเรือประเภทหน่วยงานนะคะเพื่อความสามัคคีความสนุกสนานนะคะและเดี๋ยวอบตบางยางจัดเราจะต้องไป เรายังมีนักร้องอีกสองเวทีนะคะวันนี้เจอเจนนุ่นโบแล้วก็อีกเวทีหนึ่งทางด้านท้ายสุดของริมเขื่อนวัดบางแตนนะคะ
ขอบคุณมากครับสักครู่ครับหนึ่งสองสาม ขยับนิดเดียวนะครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงครับตรงกลางผมเลยครับให้รางวัลอยู่ตรงกลางผมขยับมาเลยครับ
อันนี้เป็นสายสุดค่ะสายสุดของอบต
ครับหนึ่งสอง
และก็ขอบคุณไปที่นายกเรา
ครับขอบคุณครับทุกลำที่พายขึ้นไปแล้ว
สนามหน้าจะไปด้วยกัน
นะครับเที่ยวนี้
อย่าเจ็บและอย่าจนและทุกคนและโชคดีและบางแสนปีนี้ก็ให้ร่ำรวยทั้งจังหวัดสีเหลืองแขนสั้นมาให้โคสุบุรอดหนึ่งตัวมีชัยแน่
อ้าว
แต่ถ้าหากว่าไม่ให้ ก็พิจารณา
เอาละ
เที่ยวต่อไปนี้เป็นเรือกรกฎา ผมงงเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับไปกันเป็นแม่เป็ดเป็นลูกเป็ดเลยตามกันใจใจใจเอิญกันด้วยเด้อบ้าขำเด้อเอิญกันด้วยเด้อ
แม่เหลืองทอง
ไอ้เนี่ยเลี้ยงถูกเลยเนี่ยไอ้คันหน้าจะเป็นบักขำใหญ่ ไอ้ลำที่สองบักขำน้อย ไอ้ลำที่
นะ พายขึ้นไปเลยนะครับ
บอกได้เลยครับไม่ต้องอายครับคนที่นี่เยอะแยะไม่น้ำจะถูกกระจายเข้าหัวตาสาวบอกไปสาวว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟังเอาไว้ กัดฟันทนกัดฟันทนว่าจะเข้าเส้นชัยได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วพอหลวงก็ใหญ่กองน้ำเดินจากมนุษย์พอเลยพอเลยมาอย่างไรเมื่อเจ้านางศรีรัตนธาราหายใจจะแตกขึ้นมาเอาเลยพอใหญ่เจ้านางพอใหญ่
เจ้านาง
พอใหญ่
เจ้านางเจ้านาง
พอใหญ่ พอใหญ่
เจ้านาง
พอใหญ่
เจ้านาง
เข้า
เส้นชัย โอ้ ที่จะ
แสงภู
ถูกต้องและอีกลำนึงก็
สุพรรณดีนาวา
ถูกต้องเออครับมีการเดี๋ยวทีมงานเรืออื่นที่เรือรวมสีพายรวมกันจะว่า เพราะเขาบางทีเนี่ยเขาใช้ชื่อแต่ละชื่อไม่เหมือนกันเขาสามชื่อสามชื่อ
ครับ ครับ
ถูกต้อง
มรยาแสนภูเนาะ
จากสังกัด สังกัดจังหวัดเชียงราย
ครับจังหวัดเชียงรายมรยาแสนภูแล้วก็สุพรรณีนาวา
ใช่
ขอคุณจุดปล่อย ลงครับ ถ้าไปจับปุ๊บไปยกมือยกพายเลย
อ่าใช่เราต้องอยู่ง่ายๆเราไม่ต้องอธิบายมากนะ แล้วแล้วบางที ภาคนี้ที่คน แต่ก็ต้องอธิบายให้ฟังว่า
มันออก
เรือแท้นี่หมายถึงว่าภาษาเรือยาว
จากเขาไปเหลาใหม่
ขอ จากการพูดเนี่ยนะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ผู้สมัยก่อนไม่มีทางแต่ว่ามาแพ้ว่ามีเรื่องจะแพ้ได้เมื่อรู้ว่าจะชนะได้เมื่อว่าต่างคนต่างไปต่างคนต่างต่างคนต่างคนต่างพายมาแบบนี้หัวเดินนำไปแล้วหัวเดินนำแล้วสิงหนครไปสี่ลำแน่นอนจนจ้า
เอาเลยสองสามสามมาแล้วเทพสิงหนครจากมาคุณเพียงบอกว่าเร็วๆไปเลยอย่ายื้อไปเลยอย่ายื้อนะเทพสิงหนครจะเข้าฐานครับปล่อยให้เทพสิงหนครหนีเข้า
ไป
กรรมการเลือกลงให้จะแน่กับเทพสิงหนครเรือชนะครับ เทพสิงหนครแพ้แล้วคุณยายจะเข้าไปแพ้แล้วกำนันได้ยังไงกำนันจะหนีถีบไปจะถีบหนีมันไปกำนันจะหนีแล้ว
เอาแล้วจะตีได้ปลอดภัยตอนนี้ผู้ใหญ่นี้ระวังไปกำลังจะ
รู้กันเลยก็ รู้กันเลยก็พายสบายสบายครับพายมันจะเป็นอย่างนี้ก็คงจะรู้กันว่า จะไม่ได้ประเภทไหน นะก็รู้กันเอาครับท่านผู้ชมครับดูกันต่อไปว่าใครจะเอาเรือตัวเองเข้าเส้นชัย
นะครับคู่นี้เราน้ำแดงจากเทพโกศลก็ขายกันในสาวเมืองนนท์อีสาวเมืองนนท์ก็เสียท้าย เสียท้ายเพราะว่าหน้าทำให้สาวเมืองนนท์สาวเมืองนนท์
เฮ้ย สาวเมืองนนท์นะ อ๋อ มาช่วยมาช่วยมาช่วยน้องกุ้งเขาได้แต่เอาต่างคนต่างไปต่างคนต่างกันงัดกันไปแบกกันไปทิ้งกันไปพากันไปเอาไว้ถ้าเข้าเส้นชัยจะคู่เสมอกันเสมอกันแบบนี้หัวเรือเสมอเสมอกันจ้า
เอาแล้วเสมอกันจะต่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีปัญหามีปัญหาแล้วปัญหาว่าจะทำปัญหาที่มาปัญหาที่มาต่อ ผู้ใหญ่วัน มากันเลยเปิดเปิดผู้ใหญ่ใจว่ายังไงผู้ใหญ่ใจตามมาดิตามมาก็ต้องหนีได้สักครู่นี้ผู้ใหญ่อุ้ยระวังบอกว่าตัวยาวสามจ้าโอกาสตามได้หนีแล้วได้จ้าจะบอกให้
พากับกำนันตอนนี้ยังชวนตีชวนทะเลาะกันไม่เลิกครับลองน้ำฝั่งกระโน้นน่าจะเป็นทีมงานกำนันครับฝั่งโน้นกำนันกำนันบอกว่ากูไม่รอเลยกำนันไม่รอแล้วจะพาที่มาจะพาที่มากำนันบอกว่าไปแล้ว
เอาละจะไปไหนก็ไปประธานระวังโต๊ะนะกำนันหนีไปกำนันหนีไปประธานคนละหนีไป
เรือเรือนี้เรือนี้หมดสามว่าในขณะนี้ไม่มีใครนำใครเหลือเลยยังเสมอเสมอกันอยู่ประมาณสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรสองร้อยย่างก็สองร้อยห้าสิบเมตรต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปกับไหนมาต่อมาคนไทยไทยคนนี้โดนโดนโดนไม่ได้
ว่าแล้วถึงมาแล้วเดี๋ยวไม่เหลือมาขายของไม่เหลือได้น้ำแดงทีมงาน
สาวหนึ่งร้อยสาวหนึ่งร้อยประมาณเลยเอาความยาวหนึ่งมาสาวหนึ่งร้อยสี่
มันเล่น
สี่ร้อยสี่
ลำพายเป็นลำเดียวกันนี้
มาประจำทุกปีไหมคะ มาประจำทุกปีไหม
ไม่มี ที่
มาประจำทุกปีไหมคะ
ไหนนา
มาทุกปีไหมคะ
ผู้ใหญ่ก็รัก
ยายก็ทำมาทุกปีอ่ะ
ฝ่ายปกครองนี
อ๋อ เป็นไงบ้างคะ สนุกไหม
่ ฝ่ายท้องถิ่นก็ดีท่านประธาน
อ๋อชอบเลยไหมชอบไหม บ้านอยู่แถวไหนคะ
ยายก็บ้านอยู่เลยไปหน่อยหกหายอ่ะ
ทั้งผักทั้งงัด ทั้งทิ่มรำคาญ
อ๋อค่ะคุณยายอะไรคะเนี่ย คุณยายอะไรคะ
แต่ก็พายกันมันใช้ได้
คุณยายอะไรคะยายชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร
ชื่อยาย
แม้พายอย่างนี้
แบล อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ดี เหลือเกินและยก
เจ็ดสิบหก
ฮะ
ให้
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
เสมอกันไป
มากับใครคะเนี่ย
ขอบคุณครับ
มากับนี่น้อง
อ๋อ อ๋อ
ยายทีมงานเนี่ยผมจะ
อีกหนึ่งเที่ยวอีกหนึ่งเที่ยว
ขออนุญาตนิดนึง
เขาไม่เอาอ่ะ
ฮะ
เพิ่งมาปีแรก
ครับเราดูเรือชุมชนกันนะครับ
เนาะบ้านอยู่แถวนี้ไหม บ้านอยู่ที่ไหนคะ
เพราะว่าพระขุนกำลัง ไหลมาปล่อยเรือชุมชนสองเที่ยว
มากับเรือเหรอ
เปล่าเปล่า
เที่ยวนี้จะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านกับสภาอบต
มาจาก ตำบลข้างเคียง
ฮะ
บางแตนครับ
มาตำบลข้างเคียง
แล้วต่อด้วยหมู่สามกับหมู่เจ็ด
มาจาก โยกา
ชิงชนะเลิศเที่ยวเดียว
อ๋อมาไกลเลยนะ
นะครับกำนันผู้ใหญ่
ไม่ไกลเท่าไหร่
มากันเยอะไหม
บ้าน
ฮะ
พายไปแล้วขึ้นไปขับไหลน้ำเลยครับ
มากันเยอะไหมมากันเยอะไหม
ไม่เยอะมาห้าคนมากับ
อ่าไม่ต้องรอนะครับ
อ๋อ
ลูกหลาน
เพราะเราให้โอกาสเลยสำหรับ
อ๋อมากับลูกหลานมากันรถยนต์น่ะนะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านกับอบต
อืม
นะครับพายลงมาแล้วเอาให้รู้เรื่องไปเลยนะครับ
อันนี้ อันนี้ด้วยอันนี้มาด้วยกันน่ะนะ มาด้วยกันใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเปล่า
อ๋อคนละที่กัน อืมชอบไหมคะ
ถ้าจะตะปบแน่เลยตุ้มอยู่นั่นแหละ
ก็ดีอ่ะประเพณีดั้งเดิม
ดูนะมองที่ปล่อยที่ออกมาแล้วออกแล้วรู้น่ะเห็นไหม
มาดูกันบ่อยไหมแบบที่อื่นมีไงได้ไปดูไหม
ไม่ได้ไปเพราะมันไกลไง
อ๋อ มันไกลก็ดูใกล้ๆอย่างเงี้ยนะ
ฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่น
เพราะมีมันจะมีคลองยี่สิบเก้า
ปล่อยลำตุ้มอยู่น่ะเรือผู้ใหญ่
ไปทางนู้นอ่ะมันไกลบ้านเยอะ
ผู้ใหญ่วิลาวัน
จ้องตะปบ
อันนี้คุณคุณอะไรคะเนี่ยคุณพี่อะไรคะเนี่ย
ฮะ
คุณพี่อะไรคะ
พร้อมเรียงเลย
อ๋อชื่อ
น่าจะพร้อมครับเพราะว่าปล่อยน้ำไป
ปะทุมผ่องใส
ฮะ
แล้ว
ปะทุมผ่องใส
เดี๋ยวพร้อมไปดูปล่อยเรือทั้งสองลำเอา
อ๋อจ้ะโอเค
ไหล
ชา เอชา ชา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  อร่อยแม
ขอบ่คุณอบตบางแตนเล่าและกราบขอบคุณพวกเราที่อยู่ที่นี่ทั้งสจสสและนายกเล่ากำนันผู้ใหญ่ของเราหรือก็ช่วยกันดีไหนจะอบตและผู้ช่วย อบตและผู้ช่วยนะ รวบรวมกันมาในปีนี้และขอบคุณล่วงหน้านายนาเล่าปีหน้าจัดเรือ ยาวละช่วยกันละอีกที และเอ
ชา เอชาละชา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  อร่อยแม
วัน่นี้ขอบคุณวงดนตรีไทยของเบิร์ดอย่างไรละจากราชบุรีและผมบุญรอดนี่นาละเมืองเพชรเล่ามารวมมาพวกเรากันวันนี้หมวดโลดก็มาพี่เล็กก็มีขอบคุณหนุ่มนี้และช่วยกันหนักหนา พี่เจี๊ยบก็เหนื่อยจริงนะนี้และน้องกุ๊กละคนดีเหนื่อยหนักหนา งานนี้เสร็จแล้วก็เหนื่อยเท่าไรก็ต้องภูมิใจและที่เหนื่อยมาผลงานออกมาดีดีและขอบคุณน้องพี่ และที่มา และเอ
ชา เอชา
ชา
ชา
ชาชาชาและหน่อย
ชาชา หน่อยแม่
ขอบคุณและพี่กิตและน้อง ชนะเลิศ
ใช่เที่ยวเดียวม้วนเดียวจบ แต่ว่า
คนต่างไปต่างคนต่างกันปล่อยกันไป
เมืองนนท์ เมืองนนท์ เอา
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ
ผลการตัดสินครับร่องน้ำแดงครับสาวเมืองนนท์ผู้ชนะในเที่ยวนี้
นนท์กับเทพสิงหนคร เราแข่งกันมาตั้งแต่เช้า วันเวลาที่พี่น้องชาวบางแตนรอคอยก็มาถึง เที่ยวนี้เที่ยวแรก หน้าวัดบางแตน
ของอยู่ คู่ชาวเรือ ไม่เคยคิดจะเบื่อชาวเรือเชื่อไหม เพราะ ของ เทวาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยมีท่านเถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา มีลืมชาวเรือ
ครับขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์บุญรอดเมธาจากจังหวัดเพชรบุรีเราบอกไปจุดปล่อยเรือทั้งสองลำเข้า เทียบทุ่นแล้ว
เป็นเสียงอ้อนจากบุญรอดเลขาจากจังหวัดเพชรบุรีนักพากย์ ทั่วประเทศไทย ก็เที่ยวชิงที่สามเข้าเทียบทุนแล้วครับร่องน้ำแดงสิงห์อาเทพสิงหนคร ร่องน้ำเงินสาวเมืองนนท์เที่ยวที่แล้วสาวเมืองนนท์ชนะไปแล้วเที่ยวนึง
ถูกต้องเที่ยวนี้กับสายน้ำครับพี่น้อง
สาวเมืองนนท์จะไปอยู่ฝั่งโน้นร่องน้ำน้ำเงิน
เทพสิงหนครจะไปอยู่ร่องน้ำ